ในชีวิตนี้ไม่มีใครอยากเป็นเพียงผู้เฝ้ารอวันที่จะเข้าสู่วัยชราเราทุกคนต่างต้องการความเข้าใจ ความรักและการยอมรับจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ความต้องการเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในใจเราอย่างไม่รู้ตัว หลายครั้งที่เราเห็นผู้สูงอายุที่ดูสุขุม และสงบเสงี่ยมบางคนอาจดูเหมือน ไม่มีอะไร ให้กังวลใจแต่ความจริงแล้ว พวกเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการความเข้าใจ และความใส่ใจอย่างลึกซึ้งจากคนรอบข้างการเข้าใจความต้องการที่ซ่อนอยู่ในใจของพวกเขานั้น เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตวัยชรานั้นเต็มไปด้วยความสุขและความสมบูรณ์ เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ผู้ใหญ่คือล้ำค่าของเรา แต่ความล้าหลังในด้านความเข้าใจอาจทำให้เกิดความรู้สึกก่อที่แตกต่างออกไปบางครั้งพวกเขาอาจรู้สึกเหมือนไม่มีใครฟังหรือสนใจสิ่งนี้สามารถทำให้จิตใจพวกเขาเศร้าหมองและรู้สึกเหงาแม้จะอยู่ในวงคนมากมายก็ตามการรับรู้และแสดงความเข้าใจในความรู้สึกลึกซึ้งนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม การเข้าใจในวัยชรานั้นไม่ใช่แค่การใส่ใจในสิ่งที่เห็นภายนอกเท่านั้นแต่เป็นการลงลึกเข้าไปถึงความรู้สึกความคิดและประสบการณ์ที่สะสมมานานเรื่องราวเหล่านี้คือมรดกทางจิตใจที่ล้ำค่าที่สุด หากเราลองมองพวกเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความรู้สึกก็จะทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจมากขึ้น ในเชิงจิตวิทยาการแสดงความเข้าใจและความเอื้ออาทรต่อคนสูงวัยเป็นการสร้างความรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าและเป็นที่รักการเปิดใจฟังและพูดคุยอย่างเปิดกว้างช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและเป็นมิตรภาพที่อบอุ่นสร้างความผูกพันที่ยั่งยืนซึ่งมีผลต่อความสุขและความสุขในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต และความจริงก็คือการที่เรามีความเข้าใจและเอาใจใส่ในคนรอบข้างไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะเพียงแค่ใบหน้ารอยยิ้มการสัมผัสคำพูดที่หวานหวานและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของพวกเขาได้มากแล้ว สุดท้ายนี้คำถามคือเราจะเลือกเป็นคนที่เข้าใจและใส่ใจหรือจะปล่อยให้ความห่างเหินและความเข้าใจผิดครองใจ ความสุขในวัยชรานั้นปรากฏอยู่ในความรักและความเข้าใจที่เราได้มอบให้กันเป็นของขวัญที่ไม่อาจประเมินค่าได้เพราะในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์และความเข้าใจคือหลักฐานที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและให้ความรู้สึกว่าทุกช่วงเวลานั้นสมบูรณ์แบบสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงวัยไหนความเข้าใจที่แท้จริงคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเราเบิกบานและเปิดกว้างเสมอในช่วงวัยชราหลายคนอาจพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้เช่นการสูญเสียคนใกล้ชิดการหยุดทำงานหรือแม้แต่การกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่รู้สึกเหมือนอยู่เบื้องหลัง สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งปัญหาที่หลายคนอาจไม่คอยสังเกตอย่างเช่นความเหงาความรู้สึกไร้ค่าและความกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับอีกต่อไป ในบทความนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้พร้อมกับแนวคิดและวิธีการที่จะช่วยให้วัยชรากลับมามีความสุขและคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง ความเหงาเป็นสิ่งที่หลายคนรู้จักดีในช่วงวัยชรา เพราะเมื่อเวลาผ่านไปโอกาสในการพบปะสังสรรค์กับคนอื่นๆ ก็ลดลงตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปบางคนอาจสูญเสียคู่ครอง หรือจากครอบครัวที่แตกแยก ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจทำให้ใจรู้สึกว่างเปล่า และโดดเดี่ยวอย่างแรงกล้าจนบางครั้งอาจรู้สึกเหมือนเป็นคนลอยอยู่ในอากาศไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะคุยกับใคร แต่ผู้ใหญ่หลายคนก็สามารถเอาชนะความเหงาได้ โดยการใช้เวลาทำสิ่งที่รัก ทั้งการอ่านหนังสือการปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นการเรียนรู้เทคโนโลยีการเข้าร่วมกลุ่มสนใจร่วมกัน หรือกิจกรรมชุมชนสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเติมเต็มชีวิตแต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไปพร้อมๆกับการรับรู้ว่าตนเองยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และยังสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ อีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญในวัยชราคือความรู้สึกไร้ค่าหลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตได้สิ้นสุดลงแล้ว ไม่มีอะไรเหลือให้ทำอีกต่อไปเป็นความคิดที่น่ากังวล และทำให้ใจสับสน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วความรู้สึกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้หากเราหันมาใส่ใจตัวเองสนใจในสิ่งแวดล้อมรอบตัวและรู้คุณค่าของตนเองตัวอย่างเช่นการส่งต่อประสบการณ์และความรู้ที่มีให้กับคนรุ่นน้องการทำกิจกรรมจิตอาสาหรือแม้แต่การมอบความรักและความห่วงใย ให้กับคนในครอบครัวสิ่งเหล่านี้จะสร้างความรู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมาย แต่ละคนล้วนแต่มีคุณค่าในตัวเองเพียงแค่ต้องการใครสักคนที่มองเห็นและยอมรับความเป็นตัวเอง การตระหนักรู้ในคุณค่าและความสามารถของตนเองเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ความรู้สึกไร้ค่าค่อยๆจางหายไปเหมือนแสงสว่างที่ค่อยๆแผ่แรงขึ้นในใจ แนวทางการรับมือกับความเหงาและความรู้สึกไร้ค่าของคนวัยชราไม่ใช่เรื่องยากขอเพียงแค่เปิดใจและกล้าที่จะก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายเริ่มต้นด้วยการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆค้นหากิจกรรมที่ทำให้รู้สึกมีจุดมุ่งหมายค้นหาเส้นทางที่สร้างความสุขและความสงบในใจชีวิตวัยชราไม่ได้มีจุดจบแต่มันคือโอกาสอีกครั้งที่จะได้ค้นพบความสุขที่ลึกซึ้งและความรู้สึกที่จะเป็นที่รักเสมอไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลานี้หรืออนาคตทุกชีวิตล้วนแต่มีค่าและมีความหมาย เมื่อเราเข้าใจและใส่ใจในปัญหาเหล่านี้เราจะเห็นว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมอยู่ที่ใจเราเองแหละที่จะเลือกและเปลี่ยนแปลง ให้ชีวิตวัยชราเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าและเต็มไปด้วยความรักความหวังและความสุขในทุกวัน ในยุคที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวายการดูแลใจและสมองให้เฟรชอยู่เสมอยิ่งกลายเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่ในช่วงวัยชราการใช้เวลาเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง กลายเป็นเส้นทางที่ทรงพลังและเต็มเปี่ยมด้วยความหมายการทำกิจกรรมสร้างสรรค์เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ในการฮีลจิตใจและเปิดประตูสู่ความสุขอย่างลึกซึ้ง หลายคนอาจมองว่าศิลปะงานฝีมือหรือการเขียนบันทึกเป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆที่น่ารื่นรมย์แต่แท้จริงแล้วมันคือเครื่องมือที่สามารถปลดล็อกความรู้สึกอันซ่อนเร้นในใจเราได้ถ้าลองหยุดพักและเปิดใจให้กับกิจกรรมเหล่านี้การสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่การทำอะไรสนุกๆแต่กลายเป็นทางเดินที่ช่วยให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้ามาบอกกับความรู้สึกที่อาจถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวมันเป็นเสียงสะท้อนจากใจที่บอกเราว่า เราเป็นใครและต้องการอะไร งานศิลปะการวาดภาพการปั้นดินการถักทอหรือแม้แต่การเขียนกลอนล้วน เป็นวิธีที่ช่วยลดความเครียด และความกดดันในแต่ละวันได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อจังหวะของการสร้างสรรค์เข้ามาแทนที่เสียงภายในของความวิตกกังวลสมองก็จะได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่เสมือนเป็นการปลุกชีวิตชีวาให้กลับคืนมาจากภายใน แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ยังเป็นการเชื่อมโยงกับความทรงจำและเรื่องราว ในอดีต เมื่อเราผสมผสานความคิดและความรู้สึกลงไปกับผืนผ้าใบ หรือวัสดุที่ใช้สร้างสรรค์ เราจะได้พบกับความทรงจำดีๆที่อาจลุ่มลึกจนเราลืมไปแล้ว และนี่เป็นโอกาสที่จะฟื้นฟูความรู้สึกนั้นกลับมาอีกครั้งด้วยความอบอุ่นและความสุขในใจ ยิ่งไปกว่านั้นการทำกิจกรรมเหล่านี้ยังสามารถสร้างความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อีก ด้วยการร่วมกันวาดภาพร่วมกันทำงานฝีมือหรือแลกเปลี่ยนความคิดในกลุ่มช่วยสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเข้าใจซึ่งกันและกันทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ลำพังชีวิตในวัยชราอาจเต็มไปด้วยความทรงจำและประสบการณ์แต่ก็สามารถกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขเมื่อเราเปิดใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเปิดประตูให้กับสิ่งใหม่ อย่าลืมว่าการสร้างสรรค์นั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อน หรือเป็นภาระมันคือการให้ตัวเองโอกาสที่จะได้หยุดคิดหยุดวิ่งตามเวลาและความวุ่นวายแล้วแค่ปล่อยใจให้ผ่อนคลายกับกิจกรรมที่ชื่นชอบการทำเช่นนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการดูแลจิตใจด้านในเท่านั้นแต่ยังเป็นการเปล่งประกายความสุขและความหมายในชีวิตในทุกๆวันที่สำคัญคือมันเป็นเส้นทางที่พาให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงในวัยชราสัมผัสความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาจิตใจไม่ได้แก่ตัวมันสามารถเบ่งบานได้เสมอเมื่อเราเปิดโอกาสให้มันได้สร้างสรรค์และรับรู้ถึงความงดงาม ที่อยู่รอบตัวเราทุกวัน ในชีวิตของเราทุกคนล้วนแต่มีเสียงสะท้อนที่แตกต่างกันออกไปเสียงสะท้อนเหล่านั้น ไม่ได้เป็นเพียงเสียงที่สะท้อนกลับจากเหตุการณ์หรือสิ่งรอบตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นเสียงที่เกิดจากประสบการณ์ที่เราได้สะสมมาตั้งแต่วันที่เรายังเล็ก จนถึงวันที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ความรู้สึกผิดหวัง ความหวังเศร้าฟรอยเดอร์หรือความสุขล้วนเป็นเสียงที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไป ผมเคยได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในชีวิตเขาแทบจะล้มเลิกความหวังจนกระทั่งเสียงสะท้อนนั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาไม่ยอมแพ้เขาเล่าให้เราฟังว่าวิธีการที่เขาผ่านพ้นความมืดมิดนี้คือการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายในตัวเองเสียงที่บอกว่า เรายังมีโอกาสยังมีความหวังและยังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สิ่งที่น่าสนใจคือเสียงสะท้อนเหล่านี้ไม่ได้มาจากคำพูดของใครแต่เป็นเสียงจากใจลึกๆของเราเองมันเป็นเหมือนเสียงเภสัชที่บอกเราว่า เราคือใครและเราต้องการอะไรในชีวิตมันเป็นเสียงที่คอยเตือนให้เรามั่นใจในตัวเองแม้ในวันที่ความรู้สึกหมดหวังที่สุดก็ยังมีเสียงเล็กๆที่ปลุกให้เราต้องก้าวเดินต่อไป เมื่อเรามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เราเคยล้มเหลวเสียงสะท้อนที่เราได้ยินมักเป็นเสียงแห่งบทเรียนเฉลิมฉลองความเข้มแข็งและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเราเองเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบแต่เป็นการฟังเสียงภายในที่บอกให้เราไม่ยอมแพ้และยังคงพยายามต่อไปนั่นคือพลังที่ทำให้เราก้าวข้ามผ่านความลำบากและเติบโตขึ้นเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง หลายครั้งที่เราเผชิญหน้ากับความกลัวความไม่แน่นอน หรือความสงสัย ในตัวเองสิ่งที่อาจจะทำให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านั้นคือการฟังเสียงสะท้อนจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นเหมือนเข็มทิศที่ชี้ทางให้เราเห็นว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เป็นเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่หรืออาจจะเป็นโอกาสให้เราหยุดพักและตั้งคำถามใหม่ถึงแม้เส้นทางจะดูยากลำบากแต่เสียงนี้กลับเป็นพลังเล็กๆที่คอยเตือนให้เราไม่เดินหลงทาง นอกจากนี้เรื่องราวจากชีวิตจริงยังสอนให้เรารู้ว่าทุกคนมีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ซ่อนอยู่ในตัวเองเพียงแต่เรายังไม่ได้ฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจบางครั้งเสียงสะท้อนจากความสุขความสำเร็จอาจเป็นแรงจูงใจที่ใหญ่ที่สุดในการทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตหรือบางครั้งเสียงนั้นอาจจะเป็นแรงเตือนเมื่อเราเดินตัดสินใจผิดทางสิ่งสำคัญคือการเปิดใจและกล้าที่จะฟังเสียงนั้นอย่างจริงจัง เพราะในเสียงนี้มีทั้งคำตอบและแรงบันดาลใจที่จะพาเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายอย่างแท้จริงก็คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับเสียงสะท้อนเหล่านี้เราอาจจะไม่รู้ว่าเสียงไหนที่ควรเชื่อมั่นที่สุด ในช่วงเวลานี้แต่เมื่อเราเปิดใจและฟังอย่างตั้งใจเราจะพบว่าหัวใจของเราเองเป็นแหล่งแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันหมดสิ้นเสียงสะท้อนจากชีวิตจริงเหล่านี้จึงเป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยชี้ทางให้เราเดินไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขอย่างแท้จริง ในชีวิตของเราไม่มีใครหนีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงวัยชราซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจอาจต้องปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นการสร้างความสุขให้กับใจในวัยชราจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายๆหากเราเข้าใจและนำเทคนิคจิตวิทยามาช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากภายในใจเราเอง หลายคนอาจมองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มืดมนหงุดหงิด หรือรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ถ้าหากเราเปิดใจมองความเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสที่ทำให้ได้เรียนรู้และเติบโตก็จะสามารถเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านั้นเป็นพลังบวกได้มากขึ้นวิธีหนึ่งที่ง่ายและมีประสิทธิภาพคือการฝึกจิตใจให้คุ้นเคยกับความรู้สึกขอบคุณแม้ในวันที่รู้สึกไม่ดีก็ยังสามารถนึกถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เติมเต็มใจเช่นความสุขจากการได้อยู่กับครอบครัวการได้ทำกิจกรรมที่ชอบหรือแม้แต่ความสงบในเสียงดนตรีที่ชอบการฝึกสมาธิหรือการทำใจให้สงบสุขในเวลาสั้นๆช่วยให้ จิตใจเรารู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่งมากขึ้น นอกจากนี้การเปิดใจให้กับคนรอบข้างเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญคนในวัยชรามักมีประสบการณ์ชีวิตมากมายซึ่งเป็นอีกหนึ่งทรัพยากรที่ไม่ควรมองข้ามการสนทนาเรื่องราวในอดีตของพวกเขาไม่เพียงแค่เติมเต็มความสุขให้ตัวเองเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไม่รู้สึกโดดเดี่ยวซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพจิตให้ดีอยู่เสมอ อีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือการมีเป้าหมายเล็กๆน้อยๆที่ทำได้ในแต่ละวันคนเรามีความสุขเมื่อรู้สึกว่าสามารถทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ในบ้านอ่านหนังสือเล่มโปรดหรือแม้แต่การลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่ท้าทายใจการมีเป้าหมายเล็กๆนี้ทำให้จิตใจไม่หลงทางในความคิดด้านลบและสร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างเข้าใจและใจเย็นมันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายในช่วงแรกแต่เมื่อเรายอมรับและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ต่อต้านสรนี้จะนำพาเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนมากขึ้น เพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราจะหาได้จากภายนอกเท่านั้นแต่มาจากใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักต่อตัวเองและสิ่งรอบตัว สุดท้ายอย่าลืมว่าความสุขในวัยชราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของหรือฐานะทางสังคมเพียงแค่เราหันมาดูใจของตัวเองเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อใจของเราและเปิดใจรับความสุขเล็กๆในทุกช่วงเวลาความสุขนี้เองจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มความหมายและความสมบูรณ์ในช่วงเวลาของชีวิตที่แสนพิเศษนี้อย่างแท้จริง การสร้างความสัมพันธ์ที่มีค่าคือสิ่งที่บรรดาผู้สูงอายุปรารถนาอย่างแรงกล้า เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและได้รับความรักการยอมรับจากคนรอบข้างกลายเป็นสิ่งที่คอยเติมเต็มหัวใจให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสงบสุขในใจเพราะฉะนั้นการดูแลและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับผู้สูงอายุจึงไม่ใช่เพียงแค่การให้สิ่งของหรือคำพูดหวานๆแต่เป็นการเข้าใจใจเขาอย่างลึกซึ้งและส่งเสริมให้เขารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง เริ่มแรกเลยควรให้ความสนใจฟังเมื่อเขาอยากเล่าเรื่องราวในอดีตที่เป็นความทรงจำดีๆความรู้สึกที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีความสำคัญและคุณค่าทางใจการรับรู้และการใส่ใจในสิ่งที่เขาพูดช่วยสร้างความใกล้ชิดและความไว้ใจได้อย่างลึกซึ้งงอถ้าหากเขามีความรู้สึกเหงาก็ลองถามไถ่เรื่องราวในชีวิตให้มากขึ้นสร้างบรรยากาศให้เขารู้สึกว่ามีคนเข้าใจและอยู่เคียงข้างจริงๆนอกจากการฟังแล้วการใช้ภาษากายก็สำคัญไม่น้อยการยิ้มแย้มท่าทีอบอุ่นเช่นการจับมือเบาๆการกอดหรือทอดสายตาด้วยความเข้าใจเสียงที่อ่อนโยนและท่าทางที่แสดงความเอาใจใส่จะช่วยให้เขารู้สึกปลอดภัยและเป็นที่รักมากขึ้นในบางครั้งสิ่งเล็กๆอย่างการส่งยิ้มให้ทุกวันการพูดคำที่เต็มไปด้วยความจริงใจในทุกโอกาสก็เป็นขั้นตอนง่ายๆที่สร้างรอยยิ้มและความรักให้เขาอย่างไม่รู้ตัว และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการสร้างกิจกรรมร่วมกันที่เขาชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฟังเพลงเต้นรำหรือแม้กระทั่งการเดินเล่นในสวนการทำกิจกรรมร่วมกันนอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนๆได้สร้างความทรงจำร่วมกันเป็นพลังบวกที่เติมเต็มหัวใจของเขาให้เต็มไปด้วยความสุขและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม สุดท้ายแล้วการสร้างความสัมพันธ์อย่างแท้จริงกับผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องของการทำเพื่อเขาอย่างเดียวแต่เป็นการสร้างความผูกพันที่เป็นธรรมชาติและเต็มไปด้วยความจริงใจความรักและความยอมรับไม่ใช่แค่คำพูดหรือของขวัญแต่เป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในทุกการกระทำการเป็นเพื่อนที่เข้าใจและรับฟังในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดคือการแสดงออกถึงความรักและการยอมรับอย่างแท้จริงซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพังและยังคงเป็นส่วนสำคัญของชีวิตนี้เสมอ